หน้าห้องมากกว่าใคร
นี้ องค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจวัดพระธาตุดอยคำนี้นี่นะครับ
ไม่รู้ลักอันนี้ออกมา
อายุของวัดพระธาตุดอยคำนี้
อันหน้าห้องเดียว ที่ทำราคากันเนอะ
1,330
ตัง
เหรียญองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจร่ำรวยล้นฟ้าเนื้ออัลปาก้าบูชาเจ้าทันใจก็สามารถมาบูชากันได้เลย บูชาเล่มละ103ตรงวันพระเกศาธาตุวัดพระธาตุดอยคำแห่งนี้ เจริญสุขสวัสดีพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย มีแห่งเมืองหริภุญชัยนะครับอายุของ
จัดคู่เดียว
บูชาเล่มละ139 บาทนะครับสถานที่หลาย จงบันดลบันดาลให้ศรัทธาญาติหา เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งชั่วร้ายแห่งนี้ องค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจวัดพระธาตุดอยคำนี้แล้วนะครับ วันนี้
วางแล้วไง
สร้างในยุคของพระเจ้าจามเท
ก็ขอเจริญพรกับศรัทธา ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้เดินทางขึ้นมาไหว้สาบารมี ขอพรองค์หลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ในวัดพระธาตุดอยคำแห่งนี้ สำหรับหลวงพ่อทันใจวัดพระธาตุดอยคำ ตอนนี้ก็ได้มีศรัทธาประชาชน มีความศรัทธา เชื่อมั่นในองค์หลวงพ่อจึงเดินทางขึ้นมาขอพรกันมากมายการขอพรของหลวงพ่อพระเจ้าทันใจนั้นก็มีหลายอย่าง คือท่านออกมาโปรดมนุษย์โปรดเวไนยสัตว์ ท่านช่วยเหลือทุกคน ที่มาขอพร แต่โดยเฉพาะที่ขอกันมากที่สุดก็คือการขอให้ถูกหวย เพราะทุกวันนี้ การ ความเป็นอยู่หรือ ทุกคนนี้ที่ต้องการกันมากก็คือจตุปัจจัย เพื่อจะมาเลี้ยงชีวิตเลี้ยงครอบครัวจึงพากันมาขอโชคขอลาภ แต่ทุกคนก็ขอได้ดังใจปรารถนา โดยเฉพาะงวดที่ผ่านมานี้ ทุกคนได้นำเอา เลข อายุของวัดพระธาตุดอยคำคือสร้างมาแล้วจนถึงบัดนี้ ได้ 1,330 ปี ทุกคนก็เอา 3003 ไปซื้อ เป็นทั้งหวยใต้ดินเป็นทั้งรัฐบาลก็มีโชคลาภกัน ได้เงินกัน แล้วก็พากันมาแก้บนนำดอกมะลิมาถวายหลวงพ่อพระเจ้าทันใจกันมากมาย จบไปแล้วนะ มีพระนางวิสาขา กับข้าทาสบริวาร หลังจากที่พระนางให้พร พระนางเกิดปิติขึ้นมาเรียกว่าพระเจ้าของเรามีพระชนม์อยู่แล้ว ไทยโน้นก็ต้องเมื่อสำเร็จแล้ว ก็จะต้องมี
เชียงใหม่หนึ่งเชียงใหม่หนึ่ง
นาง ทองจันทร์ สันหลัง และ
มีจับ
น้อมมาแล้วท่านทั้งหลายได้ตรวจจารึกชื่อในเป็นปัจจัยของท่านนี้ หากท่านปรารถนาจะอุทิศส่วนกุศลส่วนนี้ให้บุพการีผู้มีพระคุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้ากรรมนายเวรแม่พระธรณีที่อยู่อาศัยเทพารักษ์อันปกปักรักษาอารักษาบ้านเรือนที่อยู่ของท่านท่านเหล่านั้นมารับรู้มารับอนุโมทนา เมื่อท่านอนุโมทนาแล้วท่านช่วยใช้ให้พรกับผู้ที่มีนามดังนี้ที่ได้กล่าวแล้วได้อยู่เย็นเป็นสุขพิราชทุกโศกโรคภัยและขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระธาตุดอยคำพ่อทันใจได้ปัดเป่าสิ่งเหล่าร้ายปกป้องคุ้มครองรักษา อยู่เย็นเป็นสุขพิราชทุกโศกโรคภัยอันตรายใดๆจะได้รบกวนขอให้ท่านประสบด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ใครเรียกท่านดีว่า
นะครับนะ